Power Bank Transformer ครับ พอดีตอนนี้เพิ่งได้มานะฮะ กำลังรอรถจะไปต่างจังหวัด ตอนนี้ใช้แล้ว โทรศัพท์ แบตจะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองดูหน่อยว่าเป็นไงบ้างนะฮะ ในนี้มีสายชาร์จนะครับเส้นหนึ่ง ยู เอส บี Type C to Type C นะครับ มีคู่มือครับ Power Bank ครับ ตัวเล็กกระทัดรัดดีฮะ ตัวนี้ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เป็น MagSafe ด้วยนะ เป็นเนี่ยฮะ Wireless Charge นี่มีปุ่มเปิด power นะครับ กดทีหนึ่งตอนนี้จะมีสถานะบอกนะครับปริมาณแบตคงเหลือนะครับ ชาร์จไฟเข้า power bank แล้วก็ชาร์จ สมาร์ทโฟนก็ใช้รูเดียวกันทั้งหมดนะครับ เป็น fast charge นะครับ เนี่ยขึ้นเป็นสายฟ้าสองอัน แสดงว่าตัวนี้เป็น fast charge นี่เล็กๆแค่นี้สบายพก ถือง่ายสบายนะครับ ไม่เกะกะ สายก็สั้นๆ สะดวกดีครับ เดินทางหลายชั่วโมง พก power bank ตัวเดียวสบาย อ่า ทดสอบ wireless charge ปึ๊บ นี่ชาร์จด้วย ขึ้นสัญลักษณ์ wireless charge นะครับ นี่ไม่มีสายนะ ไม่ได้ต่อสายเลย ถ้าเป็น iPhone เนี่ยมันจะเป็น MagSafe ใช่ไหมฮะ ถ้า MagSafe ก็คือเป็นแม่เหล็กอะพอติดปุ๊บ มันก็ประกบติดเลยนะ แล้วก็ไม่หลุด แต่ผมมีนี่มาด้วย MagSafe ต่างหากนะเล็กๆ บางๆ นี่ ใส่ในเคสนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ใช้ได้ไหม ปึ๊บ เฮ้ยได้ไว้อยู่ แต่ว่าชาร์จไม่ทะลุ วันนี้มาแก้ตัวใหม่ครับ เนื่องจากเมื่อวานเนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยผมติดไว้ในเคสนะครับ แล้วก็ มันทำให้ตัวนี้ติดไม่อยู่ จริงๆ ตัวนี้มันเป็นแผ่นแม่เหล็กนะครับ มันต้องติดนอกเคสนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ติดบริเวณนี้นะ มันถึงจะใช้ได้นะครับ เมื่อเอาไอ้ตัวที่เป็น power bank นะครับ ไอ้ตัวนี้ของ transformer เนี่ยมาติด ปุ๊บ มันจะติดพอดีเลย นะครับ เนี่ยพอติดปุ๊บ มันก็เป็น wireless charge เข้าได้เลยเขย่าไม่หลุด โอ้เมื่อวานก็ลอง ทำผิดวิธีมันเลยไม่ได้เนี่ย มันก็เลยกลายเป็น ชิ้นเดียวกันเลยตอนนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับ ใช้ได้แล้วนะฮะวันนี้ใครที่สนใจตัว Power Bank Transformer นะครับ กับเจ้าตัว นี่นะครับ Magnetic Ring นี้นะครับ ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ